สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกคนเลยนะคะ วันนี้อยู่กับเอเซกแล้วในช่องรถกระบะรถครอบครัวมือสองนะคะ วันนี้จัดรถเข้าใหม่มาให้นะคะ กับเจ้า Toyota Revo 2.4 E Plus นะคะ เป็นตัว Prerunner Double Cab นะคะได้เป็นตัวยกสูง 4 ประตูนะคะสภาพสวยกริบเลยนะคะ คันนี้ได้เกียร์ออโต้ ได้โฉมปี 2019 นะคะ เป็นหน้าหล่อแบบนี้เลยนะ ใครตามหาอยู่นะคะ กับราคาค่าตัวเพียงแค่ 539,000 เท่านั้นเองนะคะรายละเอียดตัวรถเป็นไงนะคะ พารับชมเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะได้ไฟหน้านะคะ แบบโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวโคมไฟนะคะใส่กิฟเลยนะ Daytime Running Light มีให้ไฟหรี่ไฟเลี้ยวมีให้ในโคมเดียวกันเลยนะคะ และมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าให้แบบนี้เลยนะคะ เกรดรุ่นนี้กระจังด้านหน้าจะได้เป็นรังผึ้งสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสีขาวบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะ ใครตามหาอยู่นะคะ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 9,000 นะคะ มาดูในส่วนของตัวล้อกันนะคะสำหรับคันนี้เนาะจะได้เป็นล้อนะคะล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ รัดด้วยยาง Bridgestone ขอบ 17 นิ้วนะคะ ได้ยางปีใหม่ๆไปใช้แน่นอนนะคะ กระจกด้านข้างพับและปรับไฟฟ้าเป็นสีโครเมียมสภาพสวยเลยบิวมาให้มีไฟเลี้ยวในตัวแล้วเรียบร้อยนะคะ บันไดด้านข้างติดตั้งให้จากศูนย์ด้วยนะคะ กระจกเดิมโตโยต้าทุกบาน มือเปิดนะคะได้เป็นโครเมียมสภาพสวยกริบเลย มาชมด้านในกันนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ภายในจะได้เป็นเบาะผ้าสีดำเดินได้ด้วยตะเข็บสีขาวนะคะ สภาพสวยกริบกริบแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นตัวเบาะผ้านะคะนี่กว้างๆเลยถาดยางรองเท้ามีให้นะคะคอนโซลก็จะได้เป็นคอนโซลสีดำเนาะตัดกับสีเทานะคะ บอกเลยว่าสวยกริบนะคะ ตัวนงตัวน็อตนะคะ เดิมทุกจุดแบบนี้เลยนะคะนี่น็อตเดิมไม่มีกระดิกนะคะ ไม่มีขยับเขยื้อนเลย สภาพสวยสมบูรณ์นะคะ มาชมนี่ตัวเม็ดอาร์คเม็ดสปอตกันนี่แกะให้ดูเลยเนี่ยค่ะเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีตัดต่อหรือว่ากอไม้แน่นอนนะคะคันนี้ได้เป็น4ประตูด้วยนะคะ ขึ้นลงสะดวกสบายแน่นอนด้านหลังกว้างขวางแบบนี้เลยคันนี้เป็นรถเข้าใหม่รอปรับสภาพนะคะนี่ตัวเบาะผ้าเนาะสภาพสวยตึงเลยนะคะ ไม่มีฉีกขาดเลย ไม่มีช้ำขึ้นลงสะดวกสบายกว้างขวางนะคะนั่งได้หลายคนแน่นอนนะคะ เครื่องเสียงมีให้ครบๆเลยนะคะบอดี้ตัวรถเหลี่ยมสันคมทุกจุดทุกมุมนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยงาม ไม่มีรอยลักยิ้มให้เห็นแน่นอนนะคะ ไฟท้ายนะคะได้แบบ multi reflector นะคะ สภาพสวยกริบเลย maintenance ถูกด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวโลโก้ตัวหนังสือต่างๆนะคะ มีให้แบบครบๆไฟเบรกดวงที่3เนาะมีให้กล้องถอยมีให้นะคะ ป้ายทะเบียนสวยกริบเลยนะคะ เดิมจากโรงงานนะคะป้ายทะเบียนได้กรุงเทพแล้วเรียบร้อยโลโก้ต่างๆนะคะ ตัวหนังสือเห็นชัดเจนนะคะแม็กไลเนอร์สภาพใหม่กริบแบบนี้เลยนะคะ พร้อมใช้แน่นอนนะ รถไม่มีบรรทุกหนักชนหนักเลยนะคะคันนี้เนาะนี่แล้วก็สติกเกอร์ Prerunner นะคะ มีให้แบบครบๆแบบนี้ตัวลงตัวล้อไม่มีรอยเบียดฟุตบาทให้เห็นแน่นอนนะคะ คันนี้เนาะสภาพสวยกริบเลยนะคะ แล้วก็มาดูด้านในกันนะคะ ด้านในนะคะ เริ่มจากแผงประตูเนาะคันนี้เขาก็จะได้เป็นแผงประตูแบบระบบ central lock นะคะ ปรับออโต้นะคะ ปรับออโต้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกุญแจนะคะ ได้เป็นไขสตาร์ทแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ได้พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ควบคุมเสียงรับสายโทรเข้าโทรออกสั่งการผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคะ มาดูโครงสร้างกันนะนี่ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมนะคะ ตัวเม็ดอาร์ตเนาะ มันเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ก็ค่อนข้างเห็นไม่ค่อยชัดเนาะจอกลางสัมผัส touch screen นะคะคันนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้ T-Link ได้นะคะกล้องถอยกะระยะมีให้นะคะ แล้วก็ได้เป็นแอร์ปรับอนาล็อกนะคะคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ Eco Mode Power Mode มีให้แบบครบๆนะคะ ตรงกลางมีที่วางแก้วให้ 2 ตำแหน่งแบบนี้เลย Power Outlet มีนะคะ รูเสียบสายชาร์จมีให้แบบครบๆเลยนะคะ ตัวนงตัวน็อตอยู่ในสภาพดีสมบูรณ์นะคะ สติกเกอร์เนาะความดันลมยางนะคะ ตัวรถไม่มีกลับสีตีลังกาแน่นอนนะคะ แล้วก็มาชมนะคะนี่ ตัวฝั่งคน ห้องเครื่องกันนะคะ บันไดด้านข้างนะ ติดตั้งให้จากศูนย์สองฝั่งพร้อมใช้แบบนี้เลยนะคะ มานะคะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะ สภาพห้องเครื่องใหม่ๆกิ๊บๆเลยนะคะคันนี้เนาะได้รถปี 2019 เกียร์ออโต้นะ ได้เป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลล้วนนะคะนี่มาดูตัวนงตัวน็อตกัน น็อตเดิมไม่มีรอยแงะรอยขันรอยไขนะคะเม็ดอาร์ตเม็ดสปอตเห็นชัดเจนเลยนะคะ รอยเหรียญบาทต่างๆ อยู่ครบนะคะ ฝากระโปรงเดิมเนาะสติกเกอร์นะคะอยู่ครบแล้วก็แผ่นฉนวนกันความร้อนนะคะ อยู่ในสภาพดีสมบูรณ์เลยนะคะ โลโก้ปั๊มตาโตโยต้านะคะ อยู่ครบแบบนี้เลยนะคะนี่ ก็สภาพห้องเครื่องเนาะไม่มีรอยน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ ไม่มีรอยรั่วไหลของไฟฟ้านะคะ แล้วก็สายไฟเป็นระเบียบเรียบร้อยเลย ไม่มีรอยหนูกัดหนูแทะแน่นอนนะคะ แล้วก็มาดูแผ่นเพจนะคะ ตรงรุ่นเลยนะคะ ได้รถปี 2019 เนาะแบตเตอรี่ดูแลให้ภาษีพรบนะคะ ต่อให้แบบครบๆแน่นอนนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Revo 2.4 E Plus นะคะ ปี 2019 เกียร์ออโต้ 4 ประตูยกสูงนะคะ ตัวรถได้สีขาวนะคะ กับราคาค่าตัว 539,000 นะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถผ่อนอยู่ที่ประมาณเดือนละ 9,000 กว่าบาท ตลอดอายุสัญญานะคะ หากใครสนใจนะและอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามทักแชท inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้นะคะ เพียงแค่ ลูกค้านะคะ ทักมาสอบถามกับทางเรา เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีถึงหน้าบ้าน หรือว่าลูกค้าท่านไหนอยากซื้อสดทางเราก็มีเล่มพร้อมโอนนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนอยากเข้ามาดูรถจริง หรือว่าเข้ามาทดลองขับนะคะ สามารถเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทธออโต้จำกัดนะคะ สาขาที่ 2 อยู่ตรงซอยสุวินทวงศ์1/1นะคะมีนบุรีกรุงเทพเข้ามาแล้วเข้ามาถามหาเอเซียได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันคลิปหน้านะคะ จะมารีวิวรถกระบะรถครอบครัวสภาพสวยให้ได้รับชมอย่างแน่นอน สวัสดีค่ะ